มาค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมา React ค่ะสำหรับ Official Trailer นะคะ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ชุลมุนกางเกงน้ำเงินนะคะ Love Sick เนี่ยถือว่าเป็นภาพยนตร์ เอ้ยไม่ใช่ภาพยนตร์ซีรีส์นะคะที่มีความโด่งดังนะคะสำหรับซีรีส์ บี แอล ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์ลำดับแรกๆเลย ถ้าสมมติว่าให้พูดว่าซีรีส์ในตีตำนานแล้วก็ในใจใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน กลับมาอีกแล้ว ซึ่งเราเองนะคะเป็นแฟนคลับชิงช้าสวรรค์แล้วเราก็ได้รู้ว่าน้องโชคนะคะ โยธินบูรณะก็ไปเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะเลยชวนทุกคนค่ะมา react กัน ทุกคนค่ะภาพกับกล้องมันจะ delay delay นิดนึงเนาะทุกคนก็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 พยายามดูกันให้มันไม่ delay นะคะ มาค่ะทุกคนค่ะมาสำหรับเรื่องนี้ค่ะ Official Trailer ค่ะ Love Sick ชุลมุนกางเกงน้ำเงินการกลับมาของเลขาสภานักเรียนผู้ perfect ค่ะ กับประธานชมรมดนตรีผู้ห่างไกลคำว่า perfect ไปหลายปีแสง เมื่อชมรมดนตรีค่ะถูกตัดงบจนต้องมาขอความช่วยเหลือจากสภานักเรียนพล็อตเรื่องก็คือยอดฮิตสุดๆ และใครจะไปคิดว่าเงื่อนไขได้เงินมาก็ต้องแกล้งเป็นแฟนกัน อีกแล้วเหรอ เออ ใช่ใช่ใช่พล็อตมันเป็นพล็อตนี้แหละ แต่เนี้ยเป็น original แล้วก็มาทำเป็น สองพันยี่สิบสี่ นะ ร่วมลุ้นไปกับความน่ารักของปุณและโน่ชายตัวแทนของความทรงจำดีๆที่สุดในวัยเรียน เรื่องราวเต็มไปด้วยความเสียงหัวเราะมิตรภาพข้าวน้ำตา และก็การค้นหาตัวตนในช่วงวัยเรียนที่สนุกสนาน กับการใช้ชีวิตที่สุดใน Love Sick ชุลมุนกางเกงน้ำเงินเร็วๆนี้ มาค่ะ ประธานนักเรียนและอะไรนะ ประธานชมรมดนตรี เออ มันลืมพล็อตไปนานแล้วเนอะแต่คือว่าปุณโน่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือที่สุดของความที่สุดมากเลยนะ มาพร้อมค่ะไป
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไอโน่
ฮะ
ดู
อ๋อนี่โน่เหรอ
งบชมรมเราอ่ะสูญหายไปทั้งสองตัว
เฮ้ยทำไมเหลือแค่นี้วะ
สี่พันเองเหรอ
บอล
ทำอะไรได้วะ
ทำไงดีวะกองก็ต้องจ่าย เงินก็ไม่มี
เออ
มีอีกวิธีหนึ่ง
หล่อเนาะ
วิธีอะไรวะ
หาย
งั้น
งาน
โน่ก็มาเป็นแฟนผมดิโน่ก็มาเป็นแฟนผม
โน่ก็มาเป็นแฟนผมดิ แรงมาก Love Sick the Series
ไอ้ปุณมันมีแฟนแล้วไม่ใช่
อ๋อ ก็คือ
ที่ชื่อเอม
เป็นกรุ๊ปเดิมที่ที่เคยทำด้วยเหรอ
ผมมีแฟนแล้วก็จริง
อ๋อดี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 
เขามีคนที่เลือกไว้ให้อยู่แล้ว ถ้าอยากรอดก็มีวิธีเดียว คือให้แป้งช่วย
ให้แป้งช่วย
เดี๋ยวผมจัดการให้
อืมอย่าเบี้ยวกูก็พอ
ปุณโนเวอร์ อ้ายยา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 
สรุปมึงยอมมันเหรอ
ดีใจจังสองคนนี้สนิทกันด้วยอ่ะแบบเนี้ยจะได้มา double date
อุ้ยคนนี้น่ารักจังเลยโหสวยกันมากเลยเนาะ
ตอนนี้เราสนิทกันยัง
เด็กสมัยนี้สวยกันมาก
เอาวันนี้
วาย วาย นี้ละนี้ละอย่าลูกอย่า อ่ะอีดิวหรอ คริสติน่าแซต้าหรอแซต้าหรอ
ให้โอม
วาย
มันอยู่ใกล้กันได้แค่ไหนวะ
อย่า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 
ไม่เคยเห็นน้องโน่ทำอะไรขนาดนี้ให้เพื่อนคนไหนมาก่อนเลยอะ
ตอนนั้น
เลนจูนี่
ยังไม่สนิทกันเลยนะ
น่ารักเนาะ ก็คือน่ารักคู่เลย
อย่าคิดว่าพ่อไม่รู้นะ
อุ้ย เก่งช้างมากสองพันยี่สิบสี่สุด
ๆปูนคนอื่นใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา จบแล้วทีนี้ปูน
สรุปมันคืออะไรวะ มึงแม่งไม่เคลียร์สักอย่าง เอาแค่ตัวมึง มึง
ฉันอยากให้เขาเอาเพลงอันเก่ามาด้วยอ่ะ เขาต้องเพลงอันเก่ามานะเพราะเพลงอันเก่านี้มันโคตร original เลยอ่ะ
ผมอยากมีโน่
ผมอยากมีโน่อ่ะ
แล้วโน่อยากมีผมไหม
แล้วโน่อยากมีผมไหม ผมอยากมีโน่แล้วโน่อยากมีผมไหม น่ารักมากเลย
ไอ้โน่
เฮ้ย
ประธานเชียร์ครับ ฟังวอด้วยไม่ใช่มัวแต่เล่นวอ
ฟังวอด้วยครับไม่ใช่มัวแต่เล่นวอ
นี่กูยังว่างว่ะ
มึงอ่ะ กูไม่นับว่าเป็นคู่แข่งนะถ้ามึงยังไม่เคลียร์ตัวเอง
แรงมาก
เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
ยังไม่เก่าเหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน หรือเป็นอย่างอื่น
ว้ายถูกต้องมาก
ว่ายูริก็น่ารัก
เธอเธอสั่นแบบนี้
จะทอมจะดี้จะเลสเบี้ยนไม่เอาอย่าทำตัวแบบนั้น
ถูกต้อง มา ก
ถ้าไม่อยากอายคนทั้งประเทศ
ถูกต้องมาก
นี่ฟี่เพื่อนกูเอง
สวัสดีครับ
ถ้าเหนื่อยมันก็พักนะไม่ต้องทนทุกเรื่องหรอก
อย่า
ลืมนะ
ทำไมไม่มีไอ้น้องแล้วนะไอ้โชคอะ โชคอยู่ไหนลูกโชคมาหน่อยโชคมาหน่อยโชคโชค ไหนโชคฉันวะ เฮ้ยอามานกรีดพบ กูสกายหล่อมากเชนโตโต้ เอ็นเจโฟก ญี่ปุ่นบิว ไอซ์เฮ้ย ทำไมไม่เห็นมีนี่เลยอะ ไหนอะ เธอแป๊บนึงนะฉันหาชื่อน้องฉันก่อน โชคดีกีพัดได้ไงน้องโชคโชคดีครับสวรรค์เด้อ ทำไมให้สีน้องน้อยจังเลยอะ โชคสู้ๆนะลูกไปเฮ้ย ไม่มีไดอะล็อกแน่เลยลูกกู ไป
จูบกันไหม
จูบกันไหม ยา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  เธอจะมีฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไรเพิ่งรู้ เธอถูกต้อง
ฝากให้โน่ด้วยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปป้อนมันเอง
พูดแบบนี้สาววายก็สมองไหลหมดเลยสิ
สมองไหลมาสิลูก
ขอบคุณครับ
ครับ
จะไม่ทำให้สาววายผิดหวังเลยครับ
อี ดุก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 
ระบบเก่ง
เล่นกับระบบเก่งๆอะแก ดีเนาะ ไม่อยากเยียดดี แล้วคือด้วยความมันเป็นแบบเด็กเจนใหม่อ่ะ ก็ก็ก็อะไรใหม่ๆดี จะบอกว่าจะบอกว่าคราวที่แล้วอะปีที่ดูแบบปุนโน่อะ ทุก อี พี เลยนะ เออเออเออน่ารักดียังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับซีรีส์ Love Sick นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ชุลมุนกางเกงน้ำเงินนะคะ ยังไงถ้ามีโอกาสจะเริ่มตอนแรกเมื่อไหร่อะแก ไม่บอกด้วยเนาะ โอ้ไม่บอกด้วย เธอจะมีฉันรู้ ที่สุดของความคิดถึงอะเพลงประกอบละคร มันฟินอะไม่ได้คาดหวังกับเวอร์ชันรีเมคเท่าไหร่แต่ทุกอย่างดีมากนะคะจะกี่เวอร์ชันก็เลิศ นะคะ การกลับกลับเข้าสู่ บี แอล แบบธรรมดามากๆแบบนี้แหละรักไว้ใส่ทุกสุดนะคะดีอ่ะฉันชอบฉันชอบฉันก็ชอบแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็เอาไว้ support นะคะเดี๋ยวถ้ามีผลงานออกมายังไงก็เดี๋ยวจะมา react ให้นะคะไม่รู้ว่าจะ react ได้หรือเปล่านะถ้าจะลิขสิทธิ์มาลองลง trailer ก่อนโอเค see you bye bye ขอบคุณค่ะ